สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปตกปลา ทราย ที่วังแถวหน้าวัด สหธรรม ที่ลงมาให้ดูนี้ไม่มีอะไรนะ เป็นมือใหม่หัดตกเลยไม่รู้จะถ่ายยังไง เดี๋ยวเอาไว้ โอกาสหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่าย ดู
ว่าง
หลายๆแบบ ดูสวยๆอันอันนี้ตกปลาเห็ดโคน ได้ประมาณสิบกว่าตัว แต่บังเอิญไป ไป เจอฝูงกุเลา
บ่เห็นหน้า
เข้า
บ่เห็นหน้า
ได้สี่ตัว เดี๋ยว
ปลาเห็ดโคนไซส์บิ๊กๆเลยวันนี้
คลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ ดูอีกที ขอให้เพื่อนๆคอยติดตามนะครับ มือใหม่หัดทำ ต้องขอโทษด้วยที่ลงคลิปแบบ ไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามนะครับ
เป็นไง หลุด